ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Series Fans ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ คลิปนี้แอดจะชวนทุกคนไปดูซีรีส์ไทยที่โรแมนติกน่ารักมากๆ แถมพระนางก็งานดีสุดๆ ก็เรื่องนี้เลย โดโนวานที่รัก My Dear Donovan ออนแอร์ไปแล้วทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แต่สามารถชมย้อนหลังได้ที่ True ID เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกมี สิบหก ตอน นำแสดงโดยพระเอกลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกันสุดหล่อแถมหุ่นก็น่ากินมากค่ะ อย่างลุค อิชิคาวะ ประกบคู่กับนางเอกคนสวยน่ารักอย่างน้องน้ำตาลทิพนารี ซึ่งแอดตามน้องมาจากซีรีส์ Who Are You เธอคนนั้นคือฉันอีกคนในบทบาทของมีนและไมค์สองพี่น้องฝาแฝด แถมยังได้นักแสดงคุณภาพเช่น ตุ๊กชนกวนันท์ แอริน ตองภัครมัย มาช่วยสร้างสีสันด้วยค่ะ เป็นเรื่องราวของแปมคุณครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนอนุบาลเธอโตมากับตาและยาย เพราะแม่ของเธอทิ้งไปตั้งแต่เธอยังเด็กเพื่อไปทำตามความฝัน จนคุณตาโกรธแม่ของเธอมากตัดลูกตัดพ่อกันไปเลยทีเดียว แต่แปมก็ยังมองโลกในแง่ดีหวังว่าสักวันหนึ่งครอบครัวของเธอจะกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง แต่แล้วจู่ๆบริษัทโมเดลลิ่งของแม่เธอก็เกิดปัญหาวุ่นวายขึ้นเพราะนายแบบเจ้าปัญหาเรื่องเยอะอย่างโดโนวานหรือดีโน่ เขานั้นทั้งหล่อและหุ่นก็แซ่บมากแต่รับมือยากสุดๆ
Wow.
จนไม่มีผู้จัดการคนไหนอยากทำงานด้วย ในที่สุดปารีแม่ของแปมก็ได้ขอร้องให้เธอมาช่วยงานนี้ เพราะเอเจนซี่ต่างก็อยากได้โดโนวานไปร่วมงาน มันจำเป็นต้องมีผู้จัดการมาช่วยดูแลคิวให้ ซึ่งแปมก็จำใจต้องรับงานนี้เพราะอยากได้เงินไปเป็นค่าผ่าตัดรักษาคุณตา ทั้งคู่จึงได้ร่วมงานกันด้วยความที่ต้องใกล้ชิดกันบ่อยๆ เห็นหน้ากันทุกวันจนเหมือนกับว่าเธอได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา เธอก็รู้ว่าโดโนวานไม่ใช่คนร้ายกาจอะไร แถมยังคอยช่วยเธอเมื่อเธอตกอยู่ในอันตรายอีกด้วย ความรักระหว่างเขากับเธอก็ค่อยๆก่อตัวขึ้น แต่มันก็ไม่ง่ายอย่างนั้นสิคะ เพราะไหนจะนางแบบตัวจี๊ดอย่างเจสสิก้าที่คอยมากลั่นแกล้ง หรือจะเป็นคุณดาไฮโซคนสวยที่มาชอบโดโนวานอีก แล้วไหนจะรักครั้งเก่าที่ลืมไม่ได้ของโดโนวาน ไม่รู้ว่างานนี้ความรักของเขากับเธอจะลงเอยอย่างไรต้องไปติดตามกันค่ะ ต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ถูกใจคอโรแมนติกกุ๊กกิ๊กแน่นอนค่ะ ตกคนดูได้ตั้งแต่ อี พี แรกเลยล่ะค่ะ เดินเรื่องไวผูกปมได้น่าสนใจดีทีเดียว ทำให้อยากรู้ว่าตัวพระเอกมีที่มาที่ไปอย่างไรเป็นคนยังไงกันแน่ และที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือออร่าและเสน่ห์ของพระเอกที่พุ่งกระจายทะลุจอมากค่ะ มองมุมไหนก็ดูดีไปหมดเลย จะเดินจะยืนจะนั่งก็น่ามองไปซะหมด คือละสายตาไม่ได้เลยจริงๆค่ะ ถือว่ามีเสน่ห์มากค่ะ ส่วนนางเอกก็เล่นได้เป็นธรรมชาติน่ารักดีนะ ไม่เยอะไม่ล้นจนมากเกินไป ความเคมีเข้ากันได้ดีมากเลย ส่วนงาน production ก็ทำได้ดีค่ะ งานภาพแสง costume makeup สวยดูดีทุกฉากทุกตอนทุกตัวละครเลยค่ะ เอาละค่ะ ใครสนใจพล็อตแนวนี้ก็ไปติดตามกันได้ที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า หรือ True ไอ ดี ได้เลยค่ะ พิมพ์ชื่อเรื่องก็จะขึ้นลิงก์ให้ชมฟรีบนอินเทอร์เน็ตค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะสนุกไปกับคลิปนี้นะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป แล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mama Series Fans ค่ะ